คุณยายทำอะไรคะ
สบายดี
สิมาข้าวละติ หากะสิมาข้าวนี้
ฮะ
หากะสิมาข้าวนี้
เออ มาเอาเก็บเมี้ยนมา
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฮือนยายเงิงพี่น้องเอ้ย กับคุณอา อาเทนไปซะบะ
มื้ออื่นจะเสียเขาไปสี
หวาย อีหยังมาแต่ไส เฮ้ยเขียว เฮ้ยเขียวหน่อย เฮ้ยเขียวหน่อย
ตุย่า ตุย่า สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงไว้ เออ ไปนะ อันนี้เป็นเดือนเลย
โอ้ย เป็นได้แน่ยายฮะ
ฮะ
เป็นได้แน่
โอ้ เป็นอะไรบันละง่ายก็บ่ได้ครับ
อ้าว ต้องอีแม่สอนเท่านั้น
เออ ถ้าบ่อีแม่สอน
โอ้ย
ผู้เป็นเจ๊จ้านำกัน
บ่ไปเที่ยวบ้านลูกสะใภ้นั่นเป็นอะไรแน่
เออ บ่ได้เป็นอะไรดอก ก็พากันไป
ขึ้นมาเลยเด้อ
ขอไปหยังแหละกะ
ท้าทายดี
ม่วนดี
เจ้าบ่ไป มึงมาสอนเราได้ผู้บ่าว
โอ้ย อยากให้อีแม่ได้ผู้บ่าวแล้วจะบ่ไปแย่งซีนแล้วนั่น เนาะ คันหนูไปนี่แม่แล้วก็สิบ่ได้ผู้บ่าวซะแหละ
เออ
บ่ อีแม่ละเลิศอยู่แล้ว เราได้อยู่แล้วอีแม่นั่น
เอ้ย
ราศีเพิ่นจับเด้อ บัดถ่ายรูปกับผู้บ่าวนะ ราศีเพิ่นขึ้นคือหยังนี่
เออ เจ๊ เจ๊ นำก้นอยู่ผู้บ่าว
ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้หล่อๆ บ่ ผู้บ่าวบูรพาบ่
โอ้ย
เออ
บ่ได้ไปเที่ยวน้ำเทินบ่
บ่ มาเอ้ย
อ้าว น้ำเทินก็เลยขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
เออ
น้ำเทิน
น้ำเทิน กายไปอยู่แล้วเทินหนึ่งเนาะ เทินหนึ่งไปยมราชน่ะ กายไปอยู่ หากบ่ได้ลงหลิ้น
น้ำเทินที่เขาถ่ายงามๆ ลงนั่นนะ เป็นดอนเป็นดอนนั่นนะ
เออ
จะเทินตัวไหนแล้ว เลยขึ้นไปบ่ได้ไกลตีบ่แม่นบ่
เทินหนึ่ง เทินสองเนี่ย เทินหนึ่งนี่บ่มีหยัง
นี่เทินหนึ่ง นี่ก็เทินสอง
เทินหนึ่ง เทินสองบ่เพียงเฮือนอันแม่แปรน่ะบ่
ขายแล้วขึ้นไปทางหัวผู้ กูยังบ่ไกลๆ เนี่ยนะ
โอ้
ยายเราก็ยุบยุบยิบยิบไปแหละ เอาจาก
บ่ได้ไปเที่ยวไสเลย คิดว่ายายไปเที่ยวไส
อันถามว่าน้ำเทิน หากสิทั้งก้นมันว่าจะซะ บ่แม่นบ่อนมันเขาป้าน บ่แม่นบ่อนเขาป้าน บ่อนเขาแบบทั้ง
แม่น่ะขึ้นมากินข้าวอยู่เฮือนยายเงิงพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นต้มไก่ มากินต้มไก่
ต้มไก่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ต้มไก่ ก็หากเขาว่าน้ำเทินอยู่หาจักเทินไปจังคือสิแม่นบ่แม่นบ่อนชลประทานเขาสิอยู่เทิงพุ่นนะ บ่อนเขื่อนเขาน่ะ เขื่อนเขาสิอยู่เทิงเฮาเบิ่ง
มันเป็นดอนเป็นดอนอยู่ใด
สิขึ้นเทิงบ่แหละมันก็ น้ำกว้างเติบอยู่ เฮาเลียเบิ่งก็น้ำก็บักหลายอยู่ในพื้นขัวลงไปนำค่ะ ถามว่าน้ำหยังอันนี้น้ำเทินเสี่ยวว่า หากบ่อนเขาหลิ้นน่ะสิอยู่เทิงพุ้นบ่คือแนวใด ปลาก็หลายได้น้ำเทินน่ะ ปลาหลาย
ปลาอีหยังปะ
ปลาขาวปลาธรรมชาติเฮานี่แหละ นะฮะ
ลงตารางแม่นบ่
ลงตารางบ่
เอาได้บ่ พี่น้องถ้ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องดู กำลังเฮ็ดกับข้าว โอ้โอ้เตะข้างล่าง เอ้า
โอ้ย มันจะคือเฮ็ดตาก
ได้เวลากินข้าวแล้ว
เป็นตากล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ภายใน 10 นาทีก็สั่นกับ
เผื่อกลับมาพอดีเมิดว่าซั่น
กินลูกอี
แจ่วหยังเกาะ
ตำ
ฮะ
ผ้าไหน
พูนพาเขาน้ำ
แกงต้มไก่ค่ะ ขั่วแมงสาบ แจ่วก็มีสองแบบเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วกินกับต้มกับแจ่วกินกับข้าวเนาะ
เคยกินข้าวหลายคนเนาะอยู่บ้าน น้องแซงขา ร้านไผ่แซงคำ
ไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ยสัตว์
นำโซ่ซุยสาย สายใจ เฮ้ย ก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย ร้านไผ่แสงคำนำโซ่บ่ซุยสาย สายใจ
ใช่ใช่ ซุยสายใจ โอ้ my god
เมือบ้านเพิ่นก็ฮ้องแซงแซง แซงกับบ่ปากเนาะ หนังสือใหม่แสงคำ
เพิ่นเมือจะเข้าได้
หาเมือเฮ้ย มีเห็นหน้า
ไป ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงแม่
ยามเฮ็ดนาแล้วก็
ยามเฮ็ดนาพัดสิมื้อ
เอาเบา
สิมื้อเฮ็ดนา เฮ็ดนา
สู้บ่ได้ก็ไปแล้วเนาะ
ว่าบ่นั่นได้เลย สู้บ่ได้ก็ไป ไปทุ่งลุ่มไปแล้ว ทุ่งลุ่มยาเฮ็ดไปแล้วเจ้าเอ้ย
เป็นเฮ็ดเป็นห้างคือกระปางเนี่ยแม่
ไปใส่ชุด ไปใส่ชุดแข่งกับข่อยปะ
ไปเลยพ่อ
ไปใส่ชุดย่างรันเวย์แถวคะน้าแข่งกับข่อย
มาแม่ แม่ลงมาแม่
มาแม่กินข้าวแม่
แม่มาได้แม่
ถ้าเขามาฮอดแล้วบ่ให้ดังเฉย
ร้านไผ่เห็นกินปลา
เลย ทางนี้ผัดกระโตกเป่าได้
ลุย
มาแม่กินข้าว
มันจางมันนัว
อย่าได้ส่ออีกเลย
จางบ่
พี่น้องมาเลยมากิน
ป๊าด หน้าแม่ก็ขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ย
ข้าวห่วมผ้าแม่ยายเงิน
ขาวจูนพูนในหน้าแม่ข่อยนี่นะ แม่สาบจักสั่นแม่
จ้ำเห็ดเข็ม
เราจะปิ้งปลา
กินแล้วก็สิมาเปิดแอร์นอนแบบฉ่ำๆ
โดย
บ่ต้องเสียค่าห้อง คืนละ 180,000
คืนละ 180,000 ค่ะ
สองมื้อนะ
พี่น้อง อันนี้กินแมง
เบิดไปอยู่ 7
กินแมงขี้ไห้ได้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นแมงขี้ไห้
สองคืน
สองคืนก็แสน เศษ 700,000 ไปกับ 1,000 กว่าบาท
สองคืน 1,000 กว่าบาท อีแม่
แต่บ่เป็นหยัง เปิดประสบการณ์ใหม่
แม่น ในบ้านพักนะบ่มีผู้ชายเนี่ยบ่
บ่ น้องดาว
เอ้า
เปิดนั่นน่ะ
คันมีผู้ชายแม่แห่งจองเขาไปนอนนำแล้ว
ว้าย
มันบ่มี
หันมาพี่ดาว
มากินพี่นาง
ย่านี่เนียนมะเขือบ่
บ่เห็ด
แจ่วเห็ดเข็ม
ฮะ
มะเขือพร้อม
แจ่วเห็ดเข็ม
แจ่วเห็ดเข็มฝีมือร้านไผ่
ไม่ใช่กินมะเขือ
เอามาสั่งเห็ดให้แสง กูสิบ่เบื่อฉันบ่
เห็นอยู่วันดอกกระเจียวนั่น เออบุ ยาบ้านมาแง้วนะ
กายก่อน
นี่แต่งามๆ เว้ย
แม่อยาก
ดอกกระเจียวแดง
เออ เฮาว่า ใช่ ใช่ เฮาว่า เฮาบ่เห็น เขากินได้ไหม
แซ่บ
กินข้าวนำกันค่ะ
แจ่วเห็ดเข็มใช่บ่แม่
อ้าว กินมันดู กินมันดู
เอาป่นนะเนี่ย จีป่น
มะเขือกะจี้
เห็ดเข็มแล้วเขาย่าง ย่างแจ่วจีนนะกะเห็ดเข็มเนี่ยแม่นบ่
ใช่ แต่ผู้หนึ่งคือบ่เห็น
ให้แม่
คงนะ
หัวนางแสง
สามีเพิ่นเด้ สามีเพิ่น
ไปแล้ว ว่าจะมาฮอดบ้านบ่ได้อยู่ในเฮือนเนาะ
ไปเวียก
เอา
ไปเลย
นี่ เข้ามา เข้ามา
ไปเลย
พี่น้อง
มันน่ะนอนเต็มอิ่ม มันก็ไปได้แหละ
บ่ เขาใส่ก็ได้
มันบ่ได้ขับรถคือเขา ไปเลย
เรื่องหวยหนาเขามาเห็นแน่เนี่ย
บ่ ยัง
ต้มไก่นะ แบ่งมาได้ไหมถ้วยหนึ่งแม่
อิ่มแล้ว
บ่ได้
กิน
ยังกินหน่อยแท้
ตำข้าวปุ้น เขาอันนั้นอันนี้อยู่ เขามาฮอด
อ๋อ ปวดมัน
เขาก็กิน เขาก็หยัง
กินข้าวนำกัน ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งแม่
เกลือบ่
แม่เล่าเรื่องผู้ชายให้ฟังหน่อยแม่ ในตาดนะแม่ เล่าเรื่องผู้ชายให้ฟังหน่อย ที่แม่ไป
ใช้ปิ้งปลาเจ้าเด้
ที่แม่ไปถ่ายรูปนำเขาน่ะแม่
ปลานะ
ผู้ชาย
ไปก่อนเฮ้ย กินคำเดียวเบิ่งกล้อง
เขาจะอยู่บัวละพาแหละ เขาจะว่าผู้ชายได้อยู่บัวละพา
ผู้ไทยว่าม่วนเนาะ
อ๋อ อียังบอกผู้ไทย อ๋อ อีกันนะ
เว้าให้ฟังนะแม่
แม่ก็เห็นเขาอยู่พุ้นเลย ตะหนางเล็กแคมหน้าผาน้ำตนเพื่อ แม่ก็รีบไป
กินข้าวนำแม่ กินข้าวนำ
หัวใจจนสิวาย มาเหยียบขาไก่ลูกว่าเหยียบงู แต่แม่จิตตีจน
ใครที่บ่โดดตัวเรือนบ่
ขาไก่จิ
สิเป็นข่าวดังขนาดนี้นะ
แซ่ปิ้งปลาให้แม่ย่าเจ้าไหมแซ่
มันนะ
ปลาเนี่ยปลาหางแล้วไผเอาไปนั่น
แม่ย่างไปชุมพลก็อยู่สองคน แม่ย่างไปนะ แม่ก็บ่หาอยากหันไป
เอามาแล้ว
ไปแม่ก็สิค่อย
แล้วก็แจกแจ่วจะไหนอะบุ แจ่วเจ้าอยู่ใส่เบิดแล้วบ่
นี่ค่ะ
มาย่างมา
แล้วก็พุกได้ตัง
จ้ำสามมื้อก็บ่ได้ บ่ได้เอาบูดนะค่ะ
ว้าย
กระมอดเสือสีฟ้า
ว้าย
<laughs> แม่ก็เขินอยู่แล้วเนาะ
โอ๊ย
คนบ่เคยประสบกัน
อุ๊ย
เอามาหน่อยหอมมาค่ะเห็นบ่
บัดนี้แม่ก็เลยว่าสิถ่ายนี่บ่ถ่ายนี่บ่
บางโบสเอื้อยบางโบสผู้บ่าวคนนะ
แม่ก็โจะออกมา อืม
ระวังลูกเสีย
นี่บ่เลย
อ้าว
ก็ลองสิแม่แจง
แม่ก็จก ตกโทรศัพท์ออกมาให้
นี่แจ้
โอ้
อืม
กาจกมาให้แล้วบัดนี้เ
เดียว
มันหนาวสิ
พิ่นว่าเฮ้ยมาเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นหมู่เพิ่นว่า
ให้ปีซื้อ
อืม
บัดนี้มายืนเฮียงแม่แม่ก็เขินอยู่แล้วก็คนบ่เคย
มาแล้ว
เอ๊ย
กันเนาะคนบ่เคยแม่ก็ยืนบัดนี้แม่ก็มายืน ก็อิงเพิ่นอิงเพิ่นแล้วเพิ่นก็ถ่าย บัดนี้เพิ่นถ่ายแล้ว
อีแม่กำลังเล่าอันเรื่องเพิ่นไปพิงผู้บ่าวอยู่บนนั้นนะ
เลย บัดนี้ถ่ายแล้วเราก็สิถ่ายแต่กับหมู่บ่เขาก็อยากถ่ายกับเจ้าอีกว่า
ตกใจยาไป
อืม
เจ้าสิถ่ายบ่เขาก็ถ่ายว่าแล้วเพิ่นก็อ้าวเฮ้ยถ่ายเพิ่นว่า
โอ๊ย แม่ข้อยเลิศ
เออ ถ่ายแล้วบัดนี้นะ บัดนี้ อันบัดนี้เจ้าเคยไปอยู่บ่ถ้ำลอด ไปเขาไปอยู่เรื่อยเขาว่าไกลบ่
อืม
กำลังเล่าให้ลูกสาวฟังว่าประสบการณ์หยัง
ประมาณ3 กิโลเขาว่า
อืม
มาแน่
ประมาณ 3 กิโลพาไปนี่เด้อเออไปเขาว่าบัดนี้เขาไปนั่งถ่ายอยู่คนละห่มกันนะจุบแม่เพิ่นยังถ่ายกันอยู่แถวนี้แถว
อืม
อืม
อันจะเป็นขึงเป็นหยัง ถ่ายแล้วเฮิงเติบเขาไปนั่งถ่ายอยู่คนละบัดนี้
เยียบเสียอัน
เบิ่งคือข้าวบ่เมื่อยนะแม่
แม่น บัดนี้ มาฮอดแล้วเพิ่นชุบเพิ่นเลาะกันแม่ก็ย่างมาแล้ว พาไปอีตัวเออพาเลี้ยงเพิ่นนะ บัดชุบแม่ย่างมาเฮิ
ตายังโบ
งแม่เทนมาบ่แม่ย่านบัดนี้
ปลาขาว เออข้ามเดี๋ยว
อืม
อีแม่
อืมกินนะ
ผู้บ่าวมีแต่ผู้งามจังซั่นบางทีผู้บ่าวบางโบดบ่จักเพิ่นน่ะ
อืม
คำบางโบดแล้วก็โอ๊ยแม่ก็ตกใจแล้วย้านมันกลางคืนอย่าเข้ากล่อมไปนอนอยู่หัวผัว
<laughs>
คนบางบดบางจังซั่นได้
อืม
แล้วก็แม่ก็ขึ้นแม่เทศว่าเขาบ่เห็นมาแม่ลงอีแม่ว่าจังแม่ก็ขึ้นแล้วค่อยเคาะอยู่ก็เฮิงเติบเห็นเขาย่างมา จุมแม่ไปเพิ่นสิกินข้าวเด้
อืม
กินข้าวกินน้ำก็เด้อขึ้นมากินนำกันว่า
อืม
ฮัลโหลเขาว่าเขาก็ย่างไปว่าไปถาแล้ว มาแล้ว สะคอนว่าอีแม่ไปนะแม่ไปนำผู้บ่าวมากินนำกัน แม่ลงไปนำแล้วบ่เห็นจักไปไส
อืม ผู้บ่าวบังบด
บัดนี้ไปถามมันผู้ลาวยามเห็นบ่ผู้บ่าวสองคนมันบ่
แซ่บบ่น้องดาวจะเบิดถ้วย
อืม
หากจักไปไส
อ้าว
ตักไอ้ไม่ดาวใส่ตู้เย็นให้กู
แม่นผู้บ่าวบังบดติแม่
จากว่าได้แล้วบ่เห็น
ในตู้เย็นเด้อ
เขา
นั่นบ่
อุ๊ย
ก็ว่าสิพาไปเที่ยว
เอามาถ้วยหนึงอีแม่
ยัง
ลอดนะ
ล่าสุดแม่ข้อยได้ผู้บ่าวบัง
ไปเราถวยแล้วนะ
มีแต่ผู้งามดอก
บดบัดนี้
ก็จะผู้บ่าวบางบทอีบ่จักได้
อืมยันเข้าอัน
เออ
บ่แม่นดอกแม่
ยันเข้าลงในแคมป์มันจะ
จังว่า แม่ก็บ่หากแม่ถามผู้ลาวยามนะเห็นบ่ผู้บ่าวสองคนย่างมานี่บ่ ผู้ลาวยาม
ส่งเขาลงไปในแคมป์บอลเขาคนงานเห็นอยู่
เอออันตอนเปิดพุ่นเนาะ
แม่
ถึงอย่าลงไปลิ้นท่าหยัง
อืม
นี่คิดว่าแล้ว
แม่นปัดสิไปเขาบ่เอิ้นค่ะ
อืม เขาก็สิมาหาอีแม่บ่จักโอ๊ยจักแม่น
ก็เลยบ่ได้ การกินข้าวแล้วจะมาห้องหาบ่จักจะสิมาหาบ่จัก
อืม จ้ะแม่น
ก็เลยบ่เห็นแม่ก็เลย
โอ๊ย แล้วบ่ได้ซ้ำแม่ บ่เป็นหยังดอกอีแม่ได้ถ่ายรูปนำ
แม่น
ความเพียวแม่ของข้อย แม่ มื้ออื่นมื้อฮือไปหาต่ออีกแม่เอ้ย แถวนี้แหละใกล้ๆ นี่
มื้ออื่น มื้ออื่นแหละ มื้อฮือหยัง
เอามื้อฮือแล้วมื้อลำวง วงดนตรีเขา
ว่าสิเอาเพชรจุมเพิ่นว่า
มื้ออื่นก็มีแต่หมอลำเรื่อง
ไปบ่อนถ้ำเลาะจังสิเอาว่ะ แล้วบ่ได้ไปนำกัน
เลยบ่ได้ซ้ำ โอ้ย โอ้ย ตายละ แม่มีสองคนนะ โอ้ย อุตส่าห์ฟังบักโดนมีสองคน สองคนก็บ่ได้ซ้ำ
เขาบอกขอให้พ่อครูบาเลยเหรอ แท้เขาคนก็บ่อยากหลาย อันพวกครูบานะเว้าสู่ฟังว่าช่วงสงกรานต์บ่จักฝรั่งบ่จักคนไทยเขาว่า อันฝรั่งนั้น ฝรั่งเขาบ่ได้อายเด้ เขาแก้โส่งใหญ่ออก เขานุ่งแต่กางเกงลง เขาว่า เขาลงอีกนะ
เลิศแม่ ข้อยจะว่าหีผึ้ง หีผึ้ง วึบผึ้งวึบ บ่จักว่าแม่
สายตั้งน่ะเป็นหยังนะ สายตั้งน่ะเป็นหยัง
เป็นเกย์ได้ แม่ละ แม่คือละ
คันถอดตั้งเด้
เอาถอดตั้งขอลูก
โอ๊ย แม่ข้อย
แม่ละคือละอาย ตอนสิมาถามห้องเด้
ลาเลยพี่น้อง
สิมาถามห้องแล้วเขาว่า
มากินหน้าด้วย
ผัวเมียแล้ว ผัวก็งามๆ เดี๋ยวผัวก็หน้าตาดี ผัวละว่า มาแต่ไสเจ้ เดิกแท้
โอ้ย
เออ มาแต่ไกล แม่ก็ว่านี่แหละ
เออ พอถอดตั้งออกเท่านั้นเด้ ลุงบ่
เออ ก็ถอดตั้งลุง ลุงมาแต่ไส
ถอดต่างหูออกน่ะเป็นลุง ใส่ต่างหูน่ะเป็นเจ้
เลิศค่ะแม่ข้อย โอเค พี่น้องไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาดูข้างบนกับแม่ต่อก่อน
แม่น